จับตาดูให้ดี
สวัสดีครับ ผมบ่าวรุ่งอีสานมักม่วนครับผมตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี นะครับว่า ตำบั้งไฟให้เบิ่งแนวสันเฮ็ดแบบตำแล้วก็ไปจุดให้เบิ่งแน่นะครับผมอันนี้มื้อนี้ก็สิได้มาตำบั้งไฟแล้วก็มีรีวิวรถให้นำนะครับผมรีวิวรถฟาดแปดนำเพราะว่ามี เอฟ ซี ขอกันเข้ามานะครับผมตอนนี้ก็กำลังเตรียมอุปกรณ์นะครับผม
บู๊ก็เป็นแตงมวนแต่ว่า
ปะติล่ะเราลองเฮ็ดเบิ่ง
ปะปะ
สวัสดีครับ พบกับช่องชีวิตบ้านๆครับ มื้อนี้เฮาสิพามาเฮ็ดบั้งไฟน้อยครับ กับน้องเฟรมครับกับน้องเล็ก
รู้ตามได้บ่
ขั้นตอนแรกครับ วิธีการตำ เฮ็ดบ่มืออาชีพเด้อครับ เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวซื่อ ตำแล้วบ่ล่ะบ่ พี่บ่ได้ตำบ่ ใส่แล้วล่ะบ่บังหนึง
นี่ได้เอาอันนี้เลยล่ะเอาเอา
เอาเอามาโชว์นะครับ เอามาโชว์นะครับ ครับบังแรกบังน้อยครับบังน้อย
เป็นของกูนะเป็นของกูนะกูเป็นคนตำให้
มินิ มินิ
ฮะ
เป็นของกูนะของกูเป็นคนตำ
เออ
กูเป็นคนตำให้
นี่บางนี่ไม่ต้องเฮ็ดหรอก
ตอกแห้งบ่ได้ครับ เดี๋ยวท่อแตก
มันดักแค่นี้ มันแบบ
โอเค
ตาดี
ใส่เถียดครับพี่น้อง เถียดดินครับ ดินเหนียว
โกยแก้
พอครับ ท่อน้อยครับ ส่ำฝ่ามือ ลองเฮ็ดเบิ่งครับ อันนี้เป็นเหล็กแทงครับ ใช้แทงบั้งไฟน้อยครับ แทงเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ต่อไปก็คือการใส่หางครับ
เอามาเตะกับเฟรมมา
ปกติเขาสิใช้อิหยังวะ
เสือฟางกับ
เดี๋ยวฟัง
ใช้เสือก
ลวด
เสือกฟางกับลวดครับ
แต่
แต่นี่เรา
เฮ็ด
ลองเฮ็ดเล่นเบิ่งซื่อซื่อครับ ว่ามันสิขึ้นบ่ ก็สิเอา ผ้าเทปนี่ครับ พันเอา
ถ้าขืนเราก็
นี่ครับ นี่ครับ ผ้าเทป สิเอาผ้าเทปตัวนี้พันเอาก่อน ถ้า ถ้ามันขึ้นแล้ว อี พี หน้าก็จั่งสิเฮ็ดแบบให้มันมาตรฐานกว่านี้ครับ ลองเบิ่งมันสิขึ้นบ่ เรียบร้อยแล้วครับบั้งไฟน้อย เดี๋ยวเราสิลองเอาไปจูดเบิ่งครับ ว่าสิเป็นตาขึ้นนำเพิ่นบ่ นี่ครับ เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ข้างบั้งไฟครับ มาแล้วครับ ตอนนี้อยู่ อยู่ที่ข้างจุดบั้งไฟของทีมงานน้องเฟรม อันนี้บั้งไฟนี่
ของ พี่นาของผม
เรียกว่ามันดับ
ไป ค่อยๆเด้อ บั้งแรกครับ จุดต่อโดยน้องเฟรม อยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่นะครับ
ต้มหยุดหยุด
บ้านคุณอ่ะ
ใส่ล่ะ
ไหลแล้วครับ
ใส่เฟรม
ไหลแล้วครับ
ไหลไหล
ไหลแล้วครับ
ไหลไหลยาวไหลยาว
ไหลยาวว่าวิทเป๊ะ
เป้ล่ะ
อย่ายังเลี้ยง
บังที่สองครับ
มันเด็กเข้าแตงซอยกัน
บังไฟนี่ครับ
ของ
ปเล็ก
ซุปเปอร์เล็ก โอ้โห ซุปเปอร์เล็ก ซุปเปอร์เล็กครับบัง
หรือออกเลยเรานางข่าวทำข้อไหนเนาะเอาจุดเองซะ ไม่อยากจุด
อ่าจุดเดียวครับ <laughs> จุดเดินนังเล็กครับบัง สามสองหนึ่งไป
ได้หมดแล้วครับ
มันคือควรเดี๋ยวนี้นะครับ
ควรนะครับ
หมดแล้วหมดแล้ว
พูน ไปยังทั้งพูน ตกแล้วครับ
ตกแล้วครับ
มันคือเจ็บยังไงครับ
เอาแฟนมันคือออกขางวะ ให้มันคือออกขาง
นี่ครับ ไม่รู้ครับคุณทำไม่ดีหรือเปล่า
อย่าอย่าล็อกแน่นนะหาง
ครับผม
สักลัก มันคือเอียงได้วะ
นี่ครับ ทีมงานชีวิตบ้านๆครับ หนึ่งบั้งส่งเข้าประกวด น้องเฟรมเป็นผู้กำกับบั้งนี้ครับ
มามา มาเล่นนั่นหนู
เออพอดี จะตีไหมจะตีหางไหมเอาไปมา
เดี๋ยว
เล็กๆนะอ๋อ
เออ
บั้งบั้งนี้น้องเฟรมคิดว่าจั่งใดครับ
คือดีแน่นะครับ
นี่ <laughs> ขอให้ทีมงานชีวิตบ้านๆโชคดีโชคหมานสามสองหนึ่งไป
ไปไปไป
เป็นจั่งใดครับมือต่อ
อะไรครับ
เอาเด้อครับ
เอาละครับ ติดแล้วครับ ติดแล้วครับ แดงแล้วครับ แดงแล้ว แดงแล้วครับ จับตาดูให้ดี จับตาดู
ไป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  ไปอีกแล้ว โอ้ยยังเบา
โอ้ย หัวหัวหนักไปนิดนึง
โอ้ย
สวัสดีหางรุนแรง
ดูบนนั้นรุนแรงครับผม
ใส่ละห่อใส่ละ
รีบไปใหม่ ไป
เรียบร้อย <laughs> เป็นยังไงนะครับบังหัน
ขึ้นสูงแห้งครับ
บอกครับ
ครับ
อี พี ต่อไปนี้เฮาสิเฮ็ดอิหยังครับ
เออให้พี่น้องพิมพ์ใต้คอมเมนต์มานะครับว่าจะให้เฮ็ดหยังครับ
อ่าครับ มาตรฐานบ่ครับทีมงานนี่
มาตรฐานครับ เกียร์แห้งครับ
<laughs> ครับสำหรับมื้อนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องๆนะครับ ทีมงานชีวิตบ้านๆครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ อ่าสวัสดีพี่น้อง
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย <laughs>